คนเอ่ยคนเฮานี่จงทำดีเอาไว้ก่อนนอละนาย มาวันนี้ทำดีไว้ใจบ่ฮอนอ่อนซ้อนเด่น ส่วนกุศลนอละยาย โอ้ ยโอ้โอ้ โอ้ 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 ลันนาม มาบัดนี้มาสิขอกล่าวเรื่องดอกชีวิตสัตว์สาที่แล้ว น้ำตามายายฟังนั่งสลอนทอนคอ น้ำตามาไผ่เคยพอมาฟังเอาพวกพ่อใหญ่มีนิทานก็ไว้โอ้ยเป็นเรื่องดอกเรื่องราว ซื้อว่าพ่อใหญ่เท่าบ้านเราอยู่สาวัตถี เราเป็นคนกินดีหลดมาแข็งก็คือเนื้อบ่ว่างัวควายมามากะกินบ่ได้จงเห็นงัวควายและละกาน้ำลายย้อยดอกเหียห้อย เราก็มีลูกน้อยคอยอยู่คู่โกกหาอาหารมาหลายดอกสู่อันถนอมเลี้ยงเราไปหาเอาเนื้องัวควายมาบ่อยๆตากแห้งให้ลูกน้อยถนอมก่อนดอกก่อนคำ มือหนึ่งตากเนื้อไว้หลังคาโคตรดีดี บังเอิญลมมาพัดสาดกระเซ็นดอกไฟกง ลมมาปิวเอาลงตกลงดินสิ้นแสเหียมาตัวเมียแม่เลี้ยงมาเห็นแล้วก็เรากิน มากะหิวโพดหายแม่ลูกอ่อนโตพร้อมแต่เจ้าของก็ยังคิดว่าสิกินลงได้ แนวเราเป็นคนใส่ทำงานรับจ้างเพิ่นคือรับจ้างขาเนื้อรถทำได้กูสู่แนว ได้เนื้อมาตากแล้วมากะเราดอกมากิน แนวว่าคนมันชินเรื่องการประหารแพ้ เห็นหมามากินเนื้ออยู่ในดินผัดผ่อนใจเรากะจังบ่ได้โอ้ยเอาก่อนดอกน้ำมา มากะเงกเงกห้องมีแต่ว่าดอกยอมยอม เราบอกฟังความหมาสินำลงทางก่อน ตีมาหลายมาสอนสลบลงดินดาวดาว โอ้ยมากะเงกเงกห้องยอมแล้วพ่อใหญ่เอ้ยนึกว่าของทิมแล้วมันตกอยู่ดอกในดิน จังมากินบ่จองห้องบ่จองกัวหาคน โอดพอสีตนบางมาโตยัง แม่ลูกอ่อน หมากะวอนวอนห้องเล่าสิขาดอกอย่างเดียวบอกว่าตายแท้แท้อีหมาแม่ดอกมึงตายหมากะวอนวอนขอก่อนแต่ขอเอาไว้ มาทำเดินนางทางให้ ย่างไปหาลูกอ่อนๆนอนกองกันอยู่ก่อนทางไกล ตาลางโค ลูกอยู่ทางครอบครัวก็เห็นแม่น้ำตาไหล แม่ไปทำผิดหยังคนจังตีเอาแท้เสียงแอแอลูกหมาหน่อย ทางจ้องอ้อยเข้าหาแม่ไปสิตนมาแน่เห็นสภาพจังสีน้ำตาย่อยดอกยาวลง น้ำตาแม่แต่คงเห็นลูกอ่อนดอกมาหาแม่สิขออังลาลูกตายเดี๋ยวนี้โดนเขาตี โดนเขาข้าง น้ำตามาน้องไหลยาวเจ้าของเล่าสื่อเผาที่เตรียมข้าดอกอย่างเดียว ล้างว่าข้าให้แห้งสิปาดแรงเถื่อหนังลูกคำเอ้ย น้ำตาพังลิ้นไหลหำคานิ่งลูกยังหน่อย พวงกินนมแม่ใจ จอย ไปวอยวอย โอ้ ยผากลูกอ่อนเด้อแม่เด้อน้ำตาลับตะดอกย้อนโตข้าดอกลาตี เอาละน้องบาดนี้ความคิดก็เลยพันจิตใจมันก็เลยหวนห่วงคะนิ่งถึงเรื่องใจคะนิ่งไปเบื้องสัตว์สาตายนั้นกองเตือนตัวเขาเลยเป็นผู้ฆ่าเขานั้นให้เท้าตายคงสิเป็นบาปหายบาปใหญ่ไพมาหันคุณแล้ว ตั้งแต่มาหนอมันกำลังลงลิ้นย่อยเกิดเป็นคนนอคือปล่อย สั่งใจดำขาแต่มูสั้นแล้วน้ำตามาบอกให้หูใจเจ้ากะอ่อนลง นับตั้งแต่มือนั้นก็เลยเลิกไล่ลากน้องพี่น้องเราก็เลยเศร้าจับมีคมน้อดวงกาเลยเศร้าแทงดอกเศร้าขามวนสัตว์สาเจ้าต่างๆอีตาเท่าเล้ายางเข้าวัดว่าแต่มือนั้นเป็นต้นดอกต่อมา แล้วก็ยางซาซาไปเอาลูกของมาพิจารณาในใจบอกแม่มันไปก่อนแล้วก็ย่อโอ้ยมือนอน ขอขมาโอ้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 ยนั่นไปก่อนได้ พามาแม่ลูกก่อนลูกของมันยังน้อยหน่อยเล้าก็ให้ดอกใสมา ชาตินี้นั้นผู้ข้าขอเลิกทางประหารดวงวิญญาณของมาอยู่ใส่อภัยด้วยลูกโตมีหลายล้นปานใดกะตามสร้างกะตามสร้างกะตามสร้าง โอ้ยขออาสารับเลี้ยงสาแต่แต่ผู้เดียวแล้วก็เลี้ยงลูกน้อยปุงหนึ่งของหมา บ่หัวซาคนใดสิว่าเราเป็นบาทำแต่บุญไปหน้าเข้าไปวัดไปว่าใจบอกกล้าดอกคือเก่า ละยายเอ้ยยายน้ำตามาสอนให้เจ้า เลยเศร้า ทาง โกสู่แนวเดละยายโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยลันนาง ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆเสียงตบมือ เป็นจังไดล่ะพี่น้องเฮา จะฟังหมอลำผู้หญิง หมอลำผู้หญิงเด้อบัดนี้อ่ะ